จากต่อจว นั่งรถปอของบขสเข้ากทม
นะคะพร้อมแล้วไปกันเลย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนในแนวตั้ง EP 1 ทำไมถึงมี EP 1 แสดงว่ามันต้องมี EP 2 แน่ๆใช่ไหมคะ EP 1 คือตอนที่1นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะไปฝึกคิดเลขเร็วกันก่อน มาฝึกกัน4ข้อนะคะ พร้อมแล้วช่วยกันตอบดังๆนะคะ ข้อ1 2บวก3ได้ ข้อ2 3บวก4ได้ ข้อ3 1บวก6ได้ และข้อ4 5บวก0ได้ ได้คำตอบหรือยังคะ ครูตาลจะเฉลยแล้วนะ ดูซิว่าใครถูกหมดบ้าง พร้อมแล้ว ข้อ1 2บวก3ได้5ข้อ2 3บวก4ได้7ข้อ3 1บวก6ได้7และข้อ4 5บวก0ได้5เอทำไม5บวก0มันได้5นะ เพราะ0เป็นไงคะ0มันไม่มีค่า บวกจำนวนไหนก็จะได้จำนวนนั้น เช่น0บวก4ได้4ถูกต้อง ที่เรามาดูต่อไป ลองดูข้อนี้5บวก3ได้เท่าไหร่คะ5บวก3ได้8ทีนี้เลข5เลข3เลข8มันมีชื่อเรียก เอ้าครูตาลมีอาราบิกมีเลขไทยมีตัวหนังสือแล้วมีชื่อเรียกอะไรอีกอะคะ มาดู มีคำว่าตัวตั้ง มีคำว่าตัวบวก มีคำว่าผลบวก ครูตาลถามว่าใครชื่อตัวตั้งคะ ใครชื่อตัวตั้งลูก5ชื่อว่าตัวตั้ง ทำไม5ถึงชื่อว่าตัวตั้ง เพราะมันอยู่ข้างหน้ามันมาก่อนมันคือตัวตั้งตั้งไว้ก่อน แล้วใครคือตัวบวกล่ะ 3 3คือตัวบวก เพราะมันอยู่ข้างหลังเลขเครื่องหมายบวกคือเอามาบวกกับ5 5คือตัวตั้ง5บวกด้วย3 5ตัวตั้ง3คือตัวบวก5บวก3ได้8 8คือผลลัพธ์ของการบวกเราจึงเรียก8ว่า ผลบวก เอาใหม่นะคะ5คือตัวตั้ง3คือตัวบวก8คือผลบวก ทีนี้ ดูต่อไป4ข้อเมื่อกี้ที่ครูตาลให้ทำ2บวก3ได้5 3บวก4ได้7 1บวก6ได้7และ5บวก0ได้5ครูตาลจะถามทีละข้อว่า ใครคือตัวตั้งใครคือตัวบวกและใครคือผลบวกอย่างข้อ1 2บวก3บวก5จำนวนใดคือตัวตั้งคะ2จำนวนใดคือตัวบวกคะ3จำนวนใดคือผลบวกคะ5ครูตันทำสัญลักษณ์ไม่ให้เหมือนกันจะได้ไม่งง ข้อต่อไป3บวก4บวก7จำนวนใดคือตัวตั้งคะ3จำนวนใดคือตัวบวกคะ4จำนวนใดคือผลบวกคะ7เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะต่อไป1บวก6เท่ากับ7จำนวนใดคือตัวตั้งคะ1จำนวนใดคือตัวบวก6จำนวนใดคือผลบวก7ข้อสุดท้าย5บวก0เท่ากับ5จำนวนใดคือตัวตั้ง5จำนวนใดคือตัวบวก0จำนวนใดคือผลบวก5เก่งมากถูกทุกข้อเลยนะคะทีนี้เมื่อเข้าใจแล้วเรามาดู การแสดงวิธีหาผลบวกในแนวตั้ง เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเราทำแนวนอนหมดเลยแนวนอนคือบรรทัดหนึ่งเสร็จบรรทัดหนึ่งเสร็จบรรทัดหนึ่งเสร็จ ต่อไปเราจะมาฝึกการแสดงวิธีหาผลบวกในแนวตั้งนะคะลองดูตัวอย่างข้อแรก2บวก3เท่ากับ5 2บวก3เท่ากับ5 2คือตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ยเราจะเอามาเขียนไว้บรรทัดแรก3เอาเครื่องหมายบวกไว้ที่หลัง3คือตัวบวก เราจะมาเขียนในบรรทัดที่2 5คือผลบวก เราจะมาเขียนบรรทัดสุดท้าย สังเกตนะคะ อุ้ยเอาใหม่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  <laughs> เอาใหม่นะคะ2ตัวตั้ง3ตัวบวก5ผลบวก สังเกตนะคะตรงเลข3เนี่ยครูตันขีดเส้นใต้1เส้น เลข2ไม่มีขีดเส้นใต้เลย เป็นตัวตั้ง เลข3ขีดเส้นใต้1เส้น เป็นตัวบวก เลข5ขีดเส้นใต้2เส้น เป็นผลบวก นะคะนี่คือการแสดงวิธีหาผลบวกในแนวตั้ง ดูนะคะเลข2ตัวตั้งเลข3ตัวบวกเลข5ผลบวกนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยครูตาลจะยังไม่ให้เด็กทำแบบฝึกหัดลงสมุดนะคะให้เด็กๆทบทวนคำว่าตัวตั้งตัวบวกผลบวก แล้วก็ฝึกเขียนให้เป็นตออัวตัว ตออัวตัวตออะงอตังตังไม่โทตั้งตัวตั้ง ตออัวตัว บออัวกอบวกตัวบวก ผอโอลอผลบออัวกอบวกผลบวก ฝึก3คำนี้ให้แม่นนะคะแล้วก็รู้จักตำแหน่งของมันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ครูตาลจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เด็กตั้งใจเรียนวิชาต่อไปแล้วก็ ทำงานค้างของครูตาลให้เสร็จเรียบร้อย นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย